Wohnmobil นะคะ นี่ก็จะเป็นทางขึ้น บันไดขึ้นไป อันนี้เป็นห้องเก็บของค่ะ ตัวนี้จะเป็นที่เก็บ สัมภาระที่เป็นจักรยานหรือว่าชิ้นใหญ่ๆค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น เก็บของนะคะ เก็บของเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปนะคะ นี่โมเดิร์นมากเลย รถคันใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ Wohnmobil ของคนเยอรมนีนะคะ เขานิยม ไป Urlaub ไปพักร้อนกับครอบครัวค่ะ นี่ข้างบนข้างบน <laughs> นี่ก็จะเป็นตู้แก้วนะคะ แก้วไวน์ นี่ก็จะมีเปิด เปิดหลังคาดูดาวด้วยนี่หลังคากระจก อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น ตู้เก็บของค่ะเนี่ย สะดวกมากเลยมีสามตู้ แล้วก็มีตรงนี้เป็น เป็นห้องครัวเล็กๆนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะข้างบนก็เป็นเก็บของ เก็บถ้วยจาน นี่ก็จะเป็นอ่างล้าง ล้างผักล้างจานนะคะเนี่ย นี่ก็จะเป็น ตู้เก็บ เก็บจานเก็บแก้วนี่ค่ะ นี่สะดวกมากเลย โอ้นี่เก็บช้อนนะคะ มีช้อน อืมเป็นระเบียบมากเลย อืม ก็จะเป็น เอ่อห้องนั่งเล่นนะคะ Wohnzimmer เนาะกว้างมากเลยนะคะเนี่ย อืมก็มาดูส่วนของห้องคนขับนะคะอืมก็จะกว้างมากเลยนะคะ อันนี้ก็เก้าอี้สำหรับ คนขับค่ะเนี่ย อืมสะดวกมากเลย อืม กว้างมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สำหรับ นั่งด้วยนะคะ คน อีกเบาะหนึ่งมาดูราคากันนะคะ ติดป้ายราคาไว้ นี่ค่ะราคา ราคาก็จะลดราคาอยู่นะคะ ราคาปกติก็ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ยูโรนะคะ อันนี้ราคาพิเศษเหลือ หนึ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยยูโรค่ะ Wohnmobil แพงมากเลย ต้องไปคูณ ตอนนี้เงินขึ้นด้วยนะคะ เงินไทยขึ้น สามสิบเก้า สามสิบเก้า บาทต่อยูโร ไปคูณ คูณ สามสิบเก้า ดูนะคะเนี่ย โอ้ น่าจะแพงอยู่นะ แต่ก็สมราคานะคะเนี่ย โมเดิร์นมากเลย ห้องนั่งเล่นกว้างมาก อันนี้ก็เป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็น ตู้เย็นแล้วก็
Fällt aber schon ein bisschen.
Ofen เตาอบอ่ะเนี่ยเตาอบ
fünfundzwanzig Steaks auf einmal wird schwierig.
มีตู้เย็น ตู้เย็นก็จะมีช่อง freeze นะคะ ช่อง freeze
Aber so einen riesen Grill kriegen wir eh nicht drauf.
แล้วเป็น Kühlschrank นะคะ Kühlschrank โอ้ไม่ใช่
Wir müssen das wieder so eine Höhe aufbauen. Aber der Auszug, wie weit man rausgehen
Kühlschrank
das würde klappen.
ไหน คู่
Muss halt nur irgendwo die Freigabe herkriegen für die Gasleitung.
Kühlschrank อ๋อใช่ Kühlschrank ตู้เย็นภาษาเยอรมัน อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า
Aber das ist eine neue Regelung.
อ่า
Wir dürfen ja keine drei Meter Schlauch mehr benutzen.
Kleiderschrank นะตู้เสื้อผ้า
Nee, muss ja eine, eine, eine Plage
ตู้เสื้อผ้า ตู้เก็บของ
Ja,
นี่ตู้เสื้อผ้าอีกอันหนึ่ง ใหญ่มากเลย เสีย modern เนาะสมราคาเนาะค่ะ สมราคามากเลย นี่ก็มีตู้เซฟไว้เก็บของด้วยนะคะ เก็บของมีค่านะคะ ตู้เซฟ
Kann ich dir gleich eine mit.
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะมี
Das ist ähm,
บานห้องน้ำกระจก
zusätzlich Strom für außen.
กระจก กระจกห้องน้ำแล้วก็มี
Für Fernsehen.
Wasserhahn นะคะ นี่ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าค่ะ แล้วก็ตรงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนมีสองห้องนะคะ ข้างบนก็จะเป็นตู้ไว้เก็บสัมภาระนะคะ แล้วก็มีทีวีด้วย Fernseher นะคะ มี Fernseher นี่หลังคานี่ก็จะเป็นหลังคากระจกนะคะ ไว้ดูดาวนะคะ เปิดปิดได้ นี่ นี่เปิดปิดได้ นี่ เปิดปิดได้ค่ะนี่สะดวกมากเลย นี่ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็น ฝักบัวนะคะ ห้องอาบน้ำมีฝักบัว แล้วก็มีสุขภัณฑ์นะคะ ห้อง ห้องน้ำนี่ก็จะเป็น Heizung Heater นะคะ นี่ก็เป็น ตู้สำหรับ เก็บของนะคะเนี่ย ตู้เก็บสัมภาระผ้าเช็ดตัวอะไรเงี้ยค่ะ อืม สะดวกมากเลย อืม ปิดม่าน ปิดมูลี่ลงนะคะเนี่ย อืม สมราคาค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันออโรอืมไปคูณเป็นเงินไทยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็น กี่บาทเนาะ สวยมากเลย Wohnmobil นี่จะเป็น Wohnzimmer นะคะ ห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องนอน ห้องน้ำ แล้วก็มีอ่างล้างหน้า มีตู้เย็น มี เตาอบ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า <laughs> อีก อีกวิดีโอมาหันใช่ เอ่อแล้วก็มีเตียงนอนนะคะ มีสองที่นอน ข้างบนนี่จะเป็นเตียงนอนนะคะ อันนี้เป็น Bett das Bett อีก อีก ก็ใหญ่นะคะ เนี่ยเตียงใหญ่นะ เอาลงมานะชัด Unter
Ja.
เดี๋ยว Und dann zwei Personen
Ja.
สองคนนอนสะดวกนะคะเนี่ยเอาลงมาก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ อันข้างหลังก็จะเป็นเตียงนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอน ห้องนอนใหญ่ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สองค่ะนี่ค่ะ อืมสะดวกสบาย ว้าว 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 fantastic <laughs> fantastic มากเลยค่ะวันนี้ค่ะ เบิงซีก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เบิงซีในต่างแดนค่ะ bye bye ค่ะ Bis zum nächsten Mal. Tschüss.